สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นานาความคิดขอเสนอคลิปจาก Quora โดยมีฝรั่งถามว่า คุณคิดอย่างไรกับผู้หญิงไทย คราวนี้เรามาลองฟังกันดูนะคะว่าฝรั่งแต่ละคนเขาจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ฉันแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งอย่างมีความสุขมาเป็นเวลา สิบสอง ปี จนกระทั่งเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ไม่เช่นนั้นฉันคงแต่งงานกันไปอีก สามสิบ ปี ผู้หญิงไทยก็เหมือนกับผู้หญิงส่วนใหญ่ มีทั้งผู้หญิงที่สวยและผู้หญิงที่ไม่ค่อยสวยนัก ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ค่อนข้างเอาใจใส่คนอื่นมากกว่าผู้หญิงตะวันตก แต่ก็ยากที่จะสรุปได้ เพราะฉันแต่งงานกับผู้หญิงคนเดียวเท่านั้น แต่เธอคือรักแท้ของฉัน คอมเมนต์ต่อมา ทุกคนชอบผู้หญิงไทย แม้ว่าบางครั้งพวกเธอจะไม่ใช่ผู้หญิงอย่างแท้จริงก็ตาม พูดจริงๆแล้วถ้าเธอจริงใจกับคุณและคุณไม่ใช่คนเลว คุณจะมีประสบการณ์ชีวิตที่สวยงามที่สุดเท่าที่เคยมีมา พวกเขาจะเอาใจใส่คุณมาก คอมเมนต์ต่อมา ผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงที่ดีอย่างแท้จริงในทุกแง่มุม อย่างไรก็ตาม น่าเสียดายที่ผู้คนจำนวนมากทั่วโลกเข้าใจผิดเกี่ยวกับพวกเธอไปทางตรงกันข้าม คนส่วนใหญ่คิดว่าผู้หญิงไทยราคาถูกและหาง่าย หรืออะไรทำนองนั้น เพียงเพราะย่านโคมแดงเล็กๆของประเทศไทยซึ่งมีชื่อเสียงไปทั่วโลกตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยู่กับผู้หญิงไทยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ฉันไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อน เธอเป็นทุกอย่างที่ฉันใฝ่ฝัน หวังว่าฉันจะมีความหมายกับเธอมากพอๆกับที่เธอเป็นสำหรับฉัน เราแต่งงานกันในปี สองพันสิบสาม ไม่เคยเสียใจเลย เธอรักและทุ่มเทมากกว่าผู้หญิงแคนาดาคนไหนที่ฉันรู้จัก คอมเมนต์ต่อมา ฉันรู้สึกว่าผู้หญิงไทยแต่งตัวเรียบร้อยกว่าชาวตะวันตกเล็กน้อย นอกจากนั้นฉันไม่พบความแตกต่างที่ชัดเจนใดๆ เราทุกคนต่างมีข้อบกพร่องที่คล้ายคลึงกัน ตัวอย่างเช่น ฉันพบว่าผู้หญิงหลายคนหมกมุ่นอยู่กับความเย่อหยิ่ง การฟอกสีผิว และเรื่องอื่นๆ ในลักษณะนั้น แต่ที่นี่ในสหรัฐอเมริกา บางคนไปฉีดโบท็อกซ์และทำทรีทเมนต์อื่นๆ ผู้หญิงบางคนดูเหมือนจะแต่งงานเพื่อเงินและเพื่อเหตุผลอื่นๆมากกว่า แต่เรามีภรรยาที่คู่ควรในอเมริกา ดังนั้นมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ฉันไม่ได้รู้จักคนในท้องถิ่นมากเท่าที่ฉันต้องการในช่วงเวลาที่อยู่เมืองไทย แต่ผู้หญิงไทยที่ฉันเป็นเพื่อนด้วยตอนนี้ทำให้ฉันยิ้มได้เสมอ คอมเมนต์ต่อมา ขึ้นอยู่กับผู้หญิง เช่นเดียวกับที่อื่นๆ ทุกคนมีบุคลิกที่แตกต่างกัน ผู้หญิงไทยจะดูแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าพวกเธอมาจากที่ไหนในประเทศไทย อย่างไรก็ตาม หากใครต้องการจะชี้ให้เห็นถึงความคล้ายคลึงกันบางประการ เป็นมิตร ขยันขันแข็ง เห็นอกเห็นใจ เอาใจใส่ ขี้อายเรื่องเซ็กส์ ดูเป็นผู้หญิงมากเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของตนเอง เป็นต้น ฉันรักผู้หญิงไทย คอมเมนต์ต่อมา ภรรยาของฉันเป็นคนไทย และฉันรักเธอมาก เธอสวย ทำอาหารเก่ง มวยไทยก็เก่ง ขยันทำงาน ใช่ ฉันรักเธอ คอมเมนต์ต่อมา สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยมีคือ ความหมกมุ่นในเรื่องความเท่าเทียมและการแบ่งแยกทางเพศยังไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย เหมือนกับที่เกิดขึ้นในประเทศตะวันตก ซึ่งหมายความว่าความสัมพันธ์แบบดั้งเดิมมีความเป็นไปได้มากขึ้น สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งเกี่ยวกับผู้หญิงไทยคือ พวกเธอมักจะมีรูปร่างที่สวยงามกว่าผู้หญิงตะวันตก และยังมีแนวโน้มที่จะมีรูปร่างเล็กอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยู่กับผู้หญิงไทยคนหนึ่งมาเป็นเวลาสี่ปีแล้ว ดังนั้นพวกเธอไม่ได้มีปัญหาทางเพศ อย่างที่เรามักจะพบในผู้หญิงอเมริกันหลายๆคน และพวกเธอยังทำให้คุณตระหนักว่าอเมริกายังคงเคร่งครัดแค่ไหน พวกเธออาจเข้าใจเรื่องสตรีนิยมและการปลดปล่อยสตรี คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดเหมือนกันกับผู้หญิงทุกคนว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับฉันไหม ทำไมเชื้อชาติหรือสัญชาติของผู้หญิงถึงมีผลต่อสัญชาตญาณที่เราควบคุมไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมา สตรีไทยถูกสร้างขึ้นมาตามรูปลักษณ์ของพระเจ้า และสามารถสะท้อนพระสิริของพระองค์ในชีวิตของพวกเธอได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันได้พบเห็นสิ่งนี้ในหมู่คริสเตียนไทยที่การดำเนินชีวิตตามพระเจ้าของพวกเขา ได้ท้าทายมิชชันนารีของเราที่ทำงานร่วมกับพวกเขา สิ่งที่คุณเห็นในบาร์ในกรุงเทพไม่ได้สะท้อนถึงผู้หญิงไทยที่แท้จริง ซึ่งหลายคนสามารถพบได้ในชนบทและเป็นตัวแทนของความศรัทธาและความซื่อสัตย์ คอมเมนต์ต่อมา ฉันแต่งงานกับผู้หญิงไทยมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว และฉันสามารถพูดได้อย่างตรงไปตรงมาว่า ผู้หญิงที่ฉันแต่งงานด้วยเป็นผู้หญิงที่วิเศษมาก อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับกลุ่มคนทั่วไป มีทั้งดีและไม่ดี มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ จากประสบการณ์ของฉัน ผู้หญิงไทยมักจะเจ้าชู้ อย่างน้อยก็กับผู้หญิงที่ฉันเจอ การพบเจอผู้หญิงเจ้าชู้เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การพบเจอผู้หญิงเจ้าชู้หลายคนในช่วงสองสัปดาห์ที่ฉันอยู่ที่นั่น และในเมืองต่างๆ แสดงให้เห็นว่าการพูดจาเหน็บแนมเป็นที่ยอมรับในสังคมมากกว่าในประเทศไทย หรือไม่ก็ผู้หญิงไทยมีความต้องการทางเพศสูงกว่าผู้หญิงตะวันตก และพวกเธอก็ไม่ใช่คนประเภทที่ปัญญาอ่อนทั้งหมด บางคนเป็นผู้หญิงที่ฉลาดที่ทำการวิจัยทางการแพทย์ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปที่มีชาวต่างชาติถามว่าคุณคิดอย่างไรกับผู้หญิงไทย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นานาความคิดขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ